อันยองสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เข้าสู่ช่องโฟกัสอันยอง channel วันนี้มากับเกม <laughs> เกมอะไรไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้หน้าปกคลิปนั่นเองนะคะ มาเล่นกันเลยดีกว่านะ นี่นะคะจะมีตัวละครเยอะมากเลย เรามีตังค์ทั้งหมด 2,640 นะคะ อันนี้ราคา1,100โอ้ย <laughs> ตลกอ่ะ นี่เป็นไงล่ะ มานะครับ มานะครับ นินจาก็มานะคะเนี่ยเท่จัดเลย แต่ว่าเรามีตังค์น้อยมาก <laughs> เรามีตังค์น้อยมากอ่ะทุกคน ซานตาคลอสนะก็มานะซานตาคลอสต่อยก็มานะฮะ โจ๊กเกอร์ก็มานะคะโจ๊กเกอร์หลอนมากเลยนะกลัวมากนี่อันนี้เหมือนหน้าคุ้นๆนะ <laughs> อันนี้หน้าคุ้นๆนะเฮ้ยยยอันนี้จากจีนเลยวะนี่เอ้ยมิสเตอร์บีมิสเตอร์บีนก็มาใช่ไหมทำไมมิสเตอร์บีนหน้าตาอย่างนี้ไอ้เหี้ยทำไมหน้าตาอย่างนี้ คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะเจ้าหญิงจัสมินก็มา มาเลย นี่เจ้าหญิงจัสมินก็มา ขนาดมิสเตอร์บีนยังมาซูเปอร์แมนมาเลยนี่ เอ้ยแบ็คแมนดิแบ็คแมนแบ็คแมนไม่ใช่ซูเปอร์แมน ก็หมดแล้วนะคะ ส่วนเราเลือกสักตัวละครหนึ่งแล้วกันนะ เรามีตังค์ <laughs> เนี่ยแถวโซนเนี้ยคือเราได้หมดเลยนะคะเอ้ยอันนี้เท่จัดเลยอ่ะ bad boy อ่ะ ชอบเอานี้เลย bad boy <laughs> bad boy bad boy bad boy มาแล้วจ้า มาสู้ bad boy ไหมจ้านี่นี่ซูเปอร์แมนยังสู้ bad boy ไม่ได้นะจ๊ะ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดูกหักแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้คุ้นๆเออเออช่วยคนเนี้ย ช่วยคนเนี้ย ตายตายตายเอ้ยเอ้ยซูเปอร์แมนสู้คอยได้บ่นี่ โดนตีนไปสองตีนนะฮะเอ้ยโดนตีไปหนึ่งตีนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกแล้ว โอ้ยกลับมาสู้กันได้เออเออกระดูกหักแล้วกู นี่นี่เตะกระเด็นเลย บอกแล้วใครก็สู้แบดบอยไม่ได้ นี่นี่โอ้ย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 เกือบแล้วเกือบตายแล้ว เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอนี่ถีบเตะตูดแม่งเลย นี่นี่นี่ไอ้ซออย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะทีมแบดบอยทีมแบดบอยอย่าเบียดกันอย่าเบียดกัน เออจัด <laughs> ใจหัวโมง เอ้ยแล้วงานรุมมันรุมมันโอ้ยตายหมดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระดูกหักหมดแล้วโอ้ย อ้าว นี่เจอพี่ไปหน่อยเป็นไงกันเนาะ <laughs> มึงสู้แค่เออ มาเลยพี่มาโอ้ยแม่สาวสุดสวยโอ้โอ้ยโดนมัดพี่โอ้ยแรงนะเนี่ยโอ้โหกระดูกพี่หักแล้วโอ้ยอย่าเพิ่งนะโอ้ ไม่เป็นไงล่ะต่อยต่อยไปเลยเพื่อนจัดการมันเออนั่นแหละนี่นี่โอ้ย <laughs> กระดูกโคตรอ่อนเลย เออเยอะเยอะ เออตาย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 นี่ลุมสามเลยนี่เป็นไงล่ะ นี่ <laughs> แมนจัดเลยนี่ตัวต่อตัวพี่เสือซ่าตายนะโอ้ย โอ้ย กระดูกหักแล้วโอ้ยจะไปหาหมอโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่จะเอ้ยอ้าย <laughs> มาเลยมาเลยอย่ามายุ่งกับพี่น่ะน้อง นี่โอ้ย <laughs> นี่ยัง <laughs> อย่าเถอะพี่ไอ้น้องโอ้ย นี่โดนพี่ถีบไปหน่อยถึงพี่จะแก่แล้วแต่พี่อ่อนแต่พี่ก็ยังมีแรงอยู่ นี่ถึงพี่จะแก่แล้วก็เถอะเอ้ยเอ้ยนี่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 ตาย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  ว้าย นี่โอ้โจ๊กเกอร์โอ้ต่อยเลยโอ้ตาย นี่โอ้ยังไม่ได้ทันต่อยเลยเออตายแล้วกูเออเออนี่โอ้กูยังไม่ทันต่อยเลย หัวมึงเอ้ย นี่ ต่อยแล้วนั่งเลย นี่ต้องตาพี่บ้างละน้องตาพี่บ้างละ นี่นี่ตาพี่บ้างละถึงพี่จะแก่แล้วแต่พี่ยังมีแรงสู้กับน้องอยู่ นี่ตายไปโอ้ยแม่สาวน้อยโอ้ยโหยแรงเยอะแล้วเนี่ย แรงเยอะนะเนี่ยแม่สาวน้อยอย่ามายุ่งกับพี่นะน้องโอ้ยนี่นี่นี่แก่เหมือนกันทั้งคู่แหละมาเลย <laughs> เหยียบหัวมัน นี่พี่เก่งมาละน้องโอ้ยเฮ้ยอย่านะอย่านะเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกระดูกหักเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้สัสไอ้เหี้ย ลูกโอ้ย อย่างนี้ต้องเจอพี่ละน้อง นี่ นี่นี่เจอพี่ไปหน่อยน้องโอ้ย ตายแล้วมั้งโอ้โหเสียงเมื่อกี้นี้ เฮ้ย นี่โอ้โอ้มาเลยคราวนี้พี่เป็นกังฟูแล้วครับน้องเอ้ย นี่โอ้ยต่อยครั้งเดียวแล้วตายเลย ยังพี่ยังสู้ชีวิตอยู่ เออ นี่โดนไปหมัดหนึ่งเออเอ้ยโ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 ดนเหยียบโอ้ย โดนเหยียบโดนเหยียบโอ้ยโอ้ยไอ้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 ยังไม่ตาย โอ้ไม่ ก็จบไปแล้วนะคะ <laughs> เก็บเกมนี้นั่นเองนะคะ เกม ก็เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้แล้วกันนะคะ ก็วันนี้โฟกัสก็มาเล่นให้ดูเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจโฟกัส เป็นกำลังใจให้โฟกัสด้วยนะคะ บ๊ายบาย